สวัสดีค่ะ เชื่อไหมคะว่าคนเราเกิดมาทุกคนเลยนะคะ จะได้ผิวดีมาตั้งแต่เด็ก คำว่าผิวดีมาตั้งแต่เด็กนะคะ ก็คือตั้งแต่เกิดมานะคะ ทุกคนพี่กุ้งเชื่อว่าไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นสิว ถูกไหมคะ อ่า นี่เลยนะคะ ผิวเด็กจะเป็นไงคะ ละเอียดเนียนนุ่มแล้วก็หอม แต่พอเราโตขึ้นนะคะ ด้วยสภาวะแวดล้อมนะคะ แล้วก็การดูแลผิวของเรา ก็เลยทำให้เราเป็นอะไรคะ เป็นสิวผิวไม่เรียบนะคะ รูขุมขนกว้าง แต่เพราะอะไร เพราะเกิดจากการกระทำของเราหรือเปล่า การกระทำของเราเช่นนะคะ เราไม่ค่อยได้ดูแลผิว เราไม่ได้เติมอาหารให้กับผิว เราไม่ได้ใส่ใจกับผิวของเรา แต่พอเมื่อตอนเป็นเด็กเราไม่ได้ใส่ใจ แต่ผิวของเรานะคะ ก็ยังดูดี เพราะว่าผิวไม่ได้เจอมลภาวะเยอะเหมือนตอนโตนะคะ ถ้าหากใครนะคะอยากได้ผิวเด็กนะคะ ดูแลแล้วแข็งแรงนะคะ ผิวเนียนนุ่ม อย่าลืมนะคะ ดูแลผิวของคุณกันนะคะ ถ้าไม่รู้วิธีดูแลทักมาคุยกันกับพี่กุ้งนะคะ พี่กุ้งจะบอกเคล็ดลับแล้วก็การดูแลดีๆนะคะ เมื่อพี่กุ้งดูแลผิวตัวเองได้ พี่กุ้งก็มั่นใจว่าจะดูแลผิวของทุกคนได้เช่นกันนะ